สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์นะครับ ซึ่งเคยพบกับเราสองคนนะครับ ทางช่อง สิบเอ็ด เอช ดี ครับ
วันอาทิตย์ที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับก็เป็นวันสำคัญของพวกเราชาวไทยนะครับเป็นวันชาติ
ครับ ครับ
เป็นวันพ่อแห่งชาติและก็เป็นวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ
อืม ครับ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งก็มีกิจกรรมสำคัญของปีนี้นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจะเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรภายในอุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในวันอาทิตย์ที่
อืม
ห้า ธันวาคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกานะครับซึ่งอุทยานเฉลิมพระเกียรติตั้งอยู่ในพื้นที่เขตดุสิตกรุงเทพมหานคร
ครับ
ก็ขอเชิญพี่น้องประชาชนคนไทย
อือฮึ
ท่านใดที่อยู่ในพื้นที่นะครับขอเชิญชวนไปเฝ้ารับเสด็จ
ครับ
พระองค์ท่านได้นะครับซึ่งในส่วนของทางกรมเจ้าท่าและทางขสมกนะครับก็ได้จัดทั้งเรือและรถเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนเดินทางไปยังอุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับก็หลักๆเนี่ยก็จะมี
อืม ครับ อืม
ห้าจุดห้าเส้นทางนะครับที่จะนำประชาชนไปสู่อุทยานเฉลิมพระเกียรตินะครับก็จะมีเส้นทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับจุดคัดกรอง
ครับ ครับ ครับ
เอ ที เค กรมทางหลวงนะครับเส้นทางสโมสรกองทัพบกจุดคัดกรอง
อืม
เอ ที เค กรมทางหลวงเส้นทางสนามศุภชลาศัยจุดคัดกรอง เอ ที เค โรงเรียนราชวินิตมัธยม
อืม
เส้นทางสนามหลวงนะครับจุดคัดกรอง
ครับ
เอ ที เค โรงเรียนราชวินิตมัธยมและเส้นทางวงเวียนใหญ่จุดคัดกรอง เอ ที เค โรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับก็คือ
อืม
ท่านใดที่จะไปร่วมรับเสด็จนะครับก็ขอให้ท่านนั้นช่วงเช้าเลยนะครับเดินทางไปยังห้าเส้นทางเหล่านี้สะดวกที่ไหนไปที่นั่น
ครับ ครับ ไปที่นั่น
นะครับแล้วก็นำบัตรประชาชนไปด้วยนะครับก็จะเข้าสู่กระบวนการจุดคัดกรองแล้วก็มีการตรวจ
อืม ครับ
เอ ที เค
อือฮึ
จากนั้นเนี่ยก็จะมีรถของทางราชการเนี่ยนะครับบริการไปส่งยังจุดรับเสด็จ
ครับ
ที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติ
อืม
นะครับซึ่งพระองค์ท่านตามเวลาคือเสด็จก็คือ สิบหกนาฬิกาแต่ว่าพี่น้องประชาชนก็ขอเชิญชวนเดินทางกันตั้งแต่ช่วงเช้าเพราะว่าก็จะเข้าไปในการจัดขบวนนะครับแล้วก็จุดตรวจ
ครับ ครับ
เอ ที เค ต่างๆนะครับก็ถือว่า
อืม
เป็นวันสำคัญนะครับและเป็นวันมหามงคลของพวกเราชาวไทยทุกคนนะครับวันอาทิตย์ที่
ครับ
ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ครับ
ครับผม ถัดไปครับไปดูในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ประจำเดือนธันวาคม ซึ่งในภาพรวมครับก็ยังให้คล้ายๆเดิมนะครับเหมือนเดิมเหมือนเดือนพฤศจิกายนเลยนะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดเดี๋ยวให้คุณต้นนะ ย้ำอีกทีหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะครับ ว่าที่เหมือนเดือนพฤศจิกายนนะฮะมีรายการอะไรบ้าง
ครับคือทั้งหมดเนี่ยก็ได้เจ็ดรายการหลักๆนะครับรายการที่หนึ่งเนี่ยเป็นวงเงินซื้อสินค้าประจำเดือนนะครับสองร้อยและสามร้อยบาทตามเกณฑ์รายได้นะครับนี่ใช้ได้ที่ร้านธงฟ้า
ครับ อือฮึ ครับ ธงฟ้า
ที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ครับ
นะครับรายการที่สองเนี่ยเป็นเงินพิเศษตามโครงการเพิ่มกำลังซื้อได้อีกคนละห้าร้อยบาท
อืม ครับ
นะครับซึ่งห้าร้อยบาทรายการที่สองนี้เนี่ยสามารถใช้ซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าธงฟ้าที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
และร้านค้าคนละครึ่ง
ครับ
ก็ใช้ได้ด้วย
อืม
นะครับสำหรับเพิ่มกำลังซื้อห้าร้อยบาท
ครับ
โดยรวมแล้วเนี่ยวงเงินซื้อสินค้าสำหรับเดือนธันวาคมนะครับก็คือหนึ่งกับสองรวมกัน
ครับ
ก็รวมเป็นคนละเจ็ดร้อยและแปดร้อยบาท
ถึงแปดร้อยบาท
ตามเกณฑ์รายได้
ครับ
ใช้ได้ทั้งร้านธงฟ้าและส่วนหนึ่งก็ใช้ได้ที่ร้านคนละครึ่งได้ด้วย
อืม
นะครับรายการที่สามเป็นวงเงินค่าเดินทางรถโดยสารนะครับรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้ารถใต้ดินรถบขสนะครับคนละห้าร้อยบาท
ครับ อือฮึ ครับ
ต่อไปเป็นค่าก๊าซหุงต้มนะครับเป็นเงินส่วนลด
หุงต้ม อือฮึ
สี่สิบห้าบาทต่อรอบสามเดือนนะครับสี่สิบห้าบาทก็ใช้ได้ในรอบสามเดือน
ครับ
ต่อไปเป็นเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้านะครับไม่เกินครัวเรือนละสามร้อยสิบห้าบาท
สิบห้าบาท
นะครับอันนี้ก็คือในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยบ้านของท่านต้องใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
อือฮึ
และท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือ โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามที่ท่านจ่ายไปจริงในเดือนพฤศจิกายน
ครับ อืม
นะครับซึ่งเงินก็จะโอนเข้าบัตรในวันที่สิบแปดธันวาคม
ครับ
อันเนี้ยกดเป็นเงินสดได้
กดได้เลย
สมมุติในเดือนพฤศจิกายนคุณออฟใช้สิทธิ์เนี้ยบ้านคุณออฟใช้ไฟไปสามร้อยบาท
ครับ
พอบิลค่าไฟมาเนี่ยคุณออฟก็จ่ายเองไปก่อน
อือฮึ
จากนั้นเขาก็จะไปดูข้อมูลอ่ะ
ครับ
คุณออฟใช้ไม่เกินสามร้อยสิบห้าคือใช้ไปสามร้ สิบแปด ธันวาคมเงินสามร้อยบาทก็จะโอน
โอนกลับเข้ามา
เข้าในบัตรคุณออฟคุณออฟก็เอาบัตรไปกดเป็นเงินสดได้
อืม ครับ
ถ้าคุณออฟใช้ไปเอ่อสามร้อยสิบบาท
อือฮึ
ก็ยังได้อยู่
ยังได้อยู่
สามร้อยสิบบาท
แต่ถ้าใช้
แต่ถ้าคุณออฟ
สามร้อยยี่สิบ
อันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
อันนี้คือสามร้อยยี่สิบคือเกิน
เกินแล้วอืม
สิบแปดธันวาคุณออฟไม่ได้เลยเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ควบคุมการใช้ไฟฟ้าให้ดี
ใช่
นะครับบ้านไหนใช้สิทธิ์อยู่แล้วก็ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่อง
ครับ
บ้านไหนยังไม่เคยใช้สิทธิ์ก็ขอเชิญไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานไฟฟ้าในพื้นที่บ้านของท่าน
ครับ
นะครับรายการต่อไปก็เป็นเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปา
น้ำประปา
นะครับก็ได้ไม่เกินครัวเรือนละหนึ่งร้อยบาท
อืม
นะครับก็หลักเกณฑ์เหมือนค่าไฟฟ้า
ครับ
นะครับก็คือค่าน้ำประปาในเดือนพฤศจิกายนนะครับถ้าท่านใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์สามร้อยสิบห้าบาท
อืม
นะครับในวันที่สิบแปดธันวาคมท่านก็จะได้รับเงินช่วยเหลือหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
โอนเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็สามารถไปกดเป็นเงินสดได้
อืม ครับ
และรายการที่เจ็ดก็เป็นเงินช่วยเหลือพิเศษ
ครับ
สำหรับผู้พิการนะครับผู้พิการที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็จะได้รับการเติมเงินพิเศษคนละสองร้อยบาทนะสองร้อยบาทเนี่ยโอนเข้าบัตรในวันที่ยี่สิบสองธันวาคม
อืม อืม
นะครับกดเป็นเงินสดได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ เนี่ย
นี่เป็น หลักๆนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนธันวาคมหกสี่
หลักๆธันวาคม อ่า ประเด็นต่อเนื่องเลยเนาะคุณต้นเนาะ
ครับ
ในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เป็นยังไงบ้างเคลื่อนไหวยังไงครับตอนนี้
โอ้ ครับ คือตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนการจัดทำรายละเอียด
ครับ
ของทางกระทรวงการคลัง
อืม
เกี่ยวกับหลักเกณฑ์นะครับกฎกติกามารยาทในการเเ,
อืม <chuckles>
เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับซึ่งก็เชื่อว่าน่าจะนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ยภายในเดือนธันวาคมนี้และก็จะมีการอนุมัติมาเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนนะครับแล้วก็จะเริ่มเปิดลงทะเบียนก็น่าจะตั้งแต่ต้นปีหกห้าเป็นต้นไป
ครับ อืม
ซึ่ง
อืม
รายละเอียดในเบื้องต้นณตอนนี้นะคะณตอนนี้เนี่ยโดยคุณอนุชาบุรพชัยศรี
ครับ ครับ
นะครับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีได้โพสต์ข้อความว่าข้อสรุปเบื้องต้นณตอนนี้สำหรับหลักเกณฑ์บัตรสวัสดิการรัฐรอบใหม่นะครับก็คือ
ครับ
จะใช้หลักเกณฑ์ก็คือมีสัญชาติไทยนะครับอายุไม่ต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับรายได้ทั้งครอบครัวรวมแล้วไม่เกิน
อืม
สองแสน บาทแต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวต้องมีรายละเอียดมากกว่านี้
อืม ครับ
เพราะว่าบางบ้านสมมติอยู่กัน เจ็ดแปด คน
อาใช่ๆ
รายได้ สองแสน นี่ถือว่าถือว่าน้อยมาก
น้อยเลย เพราะว่าบางทีมีรายได้ เอ่อ ห้า คนอีกสองคนไม่ได้ทำงานมันไปถัวกันมันอาจจะ
ครับ มันน้อยมาก
เออใช่ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องมีรายละเอียดผมว่านะว่าสองแสนบาทสำหรับครัวเรือนกี่คนอ่าแล้วถ้าอยู่กันกี่คนก็ใช้หลักเกณฑ์ไหน
อ่า ครับ
อันเนี้ยเดี๋ยวต้องรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่มีทรัพย์สินทางการเงิน
อืม
หรือว่ามีเนี่ยแต่ว่ามีรวมกันแล้วไม่เกิน หนึ่งแสนบาท
หนึ่งแสนบาท
ทรัพย์สินทางการเงินก็อย่างเงินฝากธนาคาร
ครับ
สลากออมทรัพย์พันธบัตรตราสารหนี้
อืม
อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็จะใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่นะครับก็คือถ้าเกิดไปลงทะเบียนแล้วสมมุติคุณออฟไปลงทะเบียนแล้วคุณออฟได้สิทธิ์เนี่ยคุณออฟก็ใช้บัตรประชาชน
ครับ ใช้บัตรประชาชนได้เลย
ไปซื้อของไปกดเงินสดได้เลย
อืมไม่ไม่
ไม่ต้องพก
ไม่ต้องรอพกบัตรเหมือนที่ผ่านมา
หลายใบนะครับก็จะได้สะดวกมากขึ้น
อืม ครับ
นะครับแล้วก็จุดลงทะเบียนนะครับก็ลงทะเบียนได้หมดนะครับไม่ว่าจะมีสมาร์ทโฟน
อ
หรือไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็จะกำหนดจุดถ้าเอ่อยังบัตรที่เราใช้อยู่เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มีการลงทะเบียนปีหกสิบเนี่ย
ืม ครับ ครับ
ก็ไปลงทะเบียนที่ธนาคารกรุงไทย
อืมอืม
ออมสินธกสหรือว่าหน่วยงานราชการในพื้นที่
ครับ
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นแต่ว่ารอบนี้เขาว่าจะมีน้องๆนักศึกษาจบใหม่
อืม ครับ
มาเป็นพี่เลี้ยง
อืม
ให้กับพี่ป้าน้าอาในการลงทะเบียนด้วยนะ
ก็จะสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น
ใช่เพราะว่าบางท่านเนี่ยอายุมากอาจจะ
อืม
มองเอกสารไม่ชัด
ครับ
อาจจะเขียนไม่สวยเนี่ยก็จะมีน้องๆมาช่วยอำนวยความสะดวก
อืม
นะครับแล้วก็ในส่วนของการถือครองกรรมสิทธิ์
ครับ
ถ้าเกิดบางคนเป็นเจ้าของบ้านอยู่แล้วนะครับก็จะมีหลักเกณฑ์ว่าถ้าเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์เนี่ยพื้นที่ต้องไม่เกินยี่สิบห้าตารางวา
อือฮึ
นะครับถ้าเป็นเจ้าของห้องชุดเนี่ยพื้นที่ไม่เกินสามสิบห้าตารางเมตรนะครับถ้าเป็นที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์จากที่ดินเพื่อการเกษตรเนี่ยก็ต้องมีพื้นที่ไม่เกินสิบไร่
อืม
หรือในกรณีที่ใช้ประโยชน์ที่ดินเพื่อการอื่นที่ไม่ใช่การเกษตรก็มีพื้นที่ไม่เกินหนึ่งไร่นะครับอันเนี้ยเป็นหลักเกณฑ์เบื้องต้นนะครับยังไม่ได้ฟันธง
อืม ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดแต่ความคืบหน้าล่าสุดณตอนนี้เนี่ย
อืม
ร่างในกติกาเนี่ยมีประมาณนี้
ครับ ประมาณนี้
แต่ว่าเดี๋ยวต้องมีการเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติม
อืม อือฮึ
ให้มันมีความเหมาะสมแล้วก็ลงตัวแล้วก็ชัดเจนมากขึ้น
ใช่ ครับ
เชื่อว่าภายใน เดือนธันวาคมนี้นะครับก็คงจะได้ฟังข่าวดีกัน
อืม น่าจะชัดเจน
สำหรับบัตรคนจนรอบใหม่นะครับ
ครับ ถัดไปครับเรื่องของโอนเงินประกันข้าวนะครับ
ครับ
ซึ่งหลังจากที่คณะคณะรัฐมนตรีนะครับอนุมัติงบประมาณโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวครับ
อืม
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สอง พันห้าร้อยหกสิบห้า เพิ่มเติมครับเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ โดยทางธกส.จะโอนเงินเลยนะครับ เข้าบัญชีของเกษตรกรโดยตรงนะครับ ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบสี่ ธันวาคมนะครับ เดี๋ยวไปดูไทม์ไลน์แล้วกัน ไทม์ไลน์มีประมาณนี้เลยนะครับ วันที่ สามสิบ พย.ที่ผ่านมานะครับ ครม.อนุมัติวงเงินเพิ่มเติมนะครับ วันที่ หนึ่ง ธันวาคม ธกส.เนี่ยรับแจ้งมติแล้ว
ครับ
นะครับ ส่วนวันที่ สาม ธันวาคม คณะอนุกรรมการกลั่นกรอง ธกส.พิจารณา แล้วก็คณะกรรมการ ธกส.พิจารณา เมื่อพิจารณาเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนนะครับ
อืม
ถัดไปวันที่ เจ็ด ธันวาคมจะมีการตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เข้าเกณฑ์ตามหลักการนะครับ
อืม ครับ
ตามหลักเกณฑ์ของทางที่ทางครม.เนี่ยกำหนดไว้ทางคณะกรรมการกำหนดไว้นะครับ
ครับ
จากนั้นวันที่ แปด จะมีการเตรียมการโอนเงิน แล้วก็ระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบสี่ นะครับ ในลำดับนี้ไป เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ เนี่ย หก เจ็ด วันนะครับ จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเกษตรกรโดยตรงเลยอืม
ครับ ก็ทยอยกันโอนนะครับ บางท่านอาจจะได้วันที่เก้า
ใช่
บางท่านอาจจะได้วันที่สิบ
อ่า
สิบสี่
ใช่
ก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านติดขัดประการใดในเรื่องของเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยก็สอบถามได้ที่ธกส.
ใช่ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
ในพื้นที่ เพราะว่าธกส.จะเป็นหน่วยหลักในการโอนเงินเข้าบัญชีเกษตรกรนะครับ
ใช่ครับ อืม
ซึ่งในส่วนของเงินประกันรายได้ข้าวเนี่ยล่าสุดคณะรัฐมนตรีเนี่ยก็มีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมนะครับ
อือฮึ อืม
เพื่อ
โอ้
ให้ช่วยเหลือประชาชนที่เป็นพี่น้องชาวนาเนี่ยประมาณ
ครับ
สี่ ล้านครัวเรือนเนี่ยได้รับเงินช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องนะครับ
เพิ่มเยอะไหมคุณต้น
อ่าแล้วก็มีเงินสนับสนุนปัจจัยการผลิตให้ต่างหากอีกไร่ละ
ครับ
หนึ่งพัน บาท
โอ
คนละส่วนกันนะได้สองส่วนนะครับ
้ อ๋อ ๆ ๆ ครับ
ซึ่งในส่วนของเงินประกันรายได้ข้าวนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง
อือฮึ
สำหรับอัตราการประกันรายได้นะครับถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลิก็ได้
ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อตัน
ครับ
ถ้าเป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ได้ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อตันถ้าเป็นข้าวหอมปทุมธานี หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทต่อตัน
ครับ
ข้าวเจ้า หนึ่งหมื่น บาทต่อตันข้าวเหนียว หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันนะครับและในส่วนของเงินสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในปีการผลิต
อือฮึ
หกสิบสี่ทับหกสิบห้า นะครับซึ่งต้องเป็นผู้ปลูกข้าวที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตรก็คือท่านไปขึ้นทะเบียนกับเกษตรอำเภอในพื้นที่อยู่แล้วนะครับก็จะได้รับเงินช่วยเหลือในอัตราไร่ละ
ครับ
หนึ่งพันบาทนะครับ
อืม
ไม่เกินครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่นะครับหรือว่าครัวเรือนละไม่เกิน
ครับ
สองหมื่น บาทนะครับซึ่งก็จะนับระยะเวลาในการจ่ายเงินตั้งแต่เดือนกันยายน หกสิบสี่ ถึงเดือนเมษายนปี หกสิบห้า นะครับส่วนวันโอนเงินเดี๋ยวรอประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะโอนเงินให้ในวันไหน
อืม ครับ อืม
สมมุติคุณอ๊อฟเป็นผู้ปลูกข้าวนะครับมีสิบไร่
ครับ อือฮึ
ก็ไร่ละพัน
ไร่ละพัน
ก็ได้ หนึ่งหมื่น บาท
สามสิบไร่ก็ได้แค่ยี่สิบไร่ใช่ไหม
ใช่ครับก็ได้สูงสุดเท่านี้เพราะว่างบประมาณมีจำกัด
อืม ครับ
ก็เฉลี่ยกันไป
อื
นะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องชาวนานะครับ
ม ครับ ถัดจากชาวนาครับ เป็นชาวสวนยาง
ครับ
นะครับ สวนยางพารานะครับ ครม.ก็อนุมัติเพิ่มเติมมานะฮะ ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วในส่วนของเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับ ในระยะที่สาม ในเรื่องของการประกันรายได้นะครับ ซึ่งทางครม.ครับก็อนุมัติในวงเงินตรงนี้นะครับ ในระยะที่สามให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราอยู่ที่ หนึ่งหมื่น กว่าล้านบาทนะครับ โดยเป็นการประกันรายได้ให้เกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนนะครับ แล้วก็แจ้งข้อมูลพื้นที่ปลูกยางกับการยางแห่งประเทศไทย ภายในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน กว่ารายนะครับ โดยพื้นที่สวนยางที่กรีดได้จะอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า ล้านไร่นะครับ แล้วก็ประกันรายได้ระหว่างเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีหลักเกณฑ์นะครับ หลักเกณฑ์มีอย่างไรบ้างไปดูกันนะครับ หลักเกณฑ์ก็คือคนที่จะได้ประกันราคานะครับ ข้อที่หนึ่งคือเป็นสวนยางอายุ เจ็ด ปีขึ้นไป
ครับ
ที่เปิดกรีดแล้วรายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ แล้วก็ผลผลิตยางแห้งจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายหนึ่งก็ไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่เช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ผลผลิตยางก้อนถ้วยจำนวน สี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน รายละไม่เกิน ยี่สิบห้า ไร่ครับ แล้วก็มีการกำหนดเงินค่าประกันรายได้โดยราคายางแผ่นดิบคุณภาพดีเลยนะครับ อยู่ที่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนน้ำยางสดเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด บาทต่อกิโลกรัม
ครับ
แล้วก็ยางก้อนถ้วยนะฮะอยู่ที่ ยี่สิบสาม บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็จะแบ่งสัดส่วนนะครับ ระหว่าง คนที่เป็นเจ้าของ เจ้าของสวนเนี่ย สี่สิบ นะฮะเอ่อ
ครับ
หกสิบ ครับ แล้วก็คนที่กรีดเนี่ย
อืม
สี่สิบ นะครับแบ่งกันเป็นสองส่วนแบบนี้นะครับ
ครับ
เจ้าของสวนได้ หกสิบ คนกรีดได้
อืม
สี่สิบ นะครับ ของรายได้ทั้งหมด แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ โครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางเนี่ย ก็อยากที่จะช่วยเหลือพี่น้อง ชาว สวนยางนี่แหละ
ครับ
นะครับ และทั้งนี้ทั้งนั้นในประเด็นสวนยางตรงนี้ ผมว่าในอนาคตที่ค่อนข้างจะดีนะ
อืม
เพราะว่าดูในตลาดยางที่อยู่ในสต็อกอะไรตอนนี้
ครับ
เริ่มจะลดน้อยลง
อืม
ก็มีการคาดการณ์กันเหมือนกันนะครับว่าในปีหน้าเนี่ยยางพาราราคาน่าจะกระเตื้องขึ้น
ครับ
เออสูงขึ้นมาอีกหน่อยก็ดี แต่เมื่อก่อนเห็นไหมสมัยถ้าย้อนไปเมื่อสัก สิบห้าสิบหกปีเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเลยนะ
เป็นร้อยเป็นร้อยก็
เออ
จะเป็นลักษณะน่าจะเป็นเหมือนวัฏจักรเหมือนกันเนาะ
ใช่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 
บางช่วงเนี่ยสินค้าเกษตรชนิดนี้ราคาดีนะ
ฮะ อ่าฮะ
บางช่วงเนี่ยก็จะตกต่ำและอีกชนิดอื่นเนี่ยก็จะขึ้นมาแทน
ใช่ แต่ขนาดทุเรียนเนี่ยโลยังเมื่อก่อนยังหลักสิบบาทเลยใช่ไหมตอนนี้โลมันเป็นร้อย
นะครับ ใช่ หลังๆทุเรียนเนี่ย
เออ <laughs> ใช่ใช่
ดีตลอดนะเออก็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 ถือว่าเออเห็นใจเนาะพี่น้องเกษตรกรเพราะว่าคือบางที
ครับ อืม
ทำทั้งปีน่ะช่วงเวลาเก็บเกี่ยวมันมีน้อย
อืมใช่
นะครับถ้าขายได้น้อยก็ก็เป็นกำลังใจเนาะให้กันและกันนะครับ
ๆครับผม อา ถัดไป
อ่าไปดูในเรื่องของ เงินพิเศษสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับซึ่ง เงินในส่วนนี้เนี่ย
อ๋อ
หลายท่านไม่ทราบนะ
ใช่ๆๆ
พอไม่ทราบแล้วเสียสิทธิ์
ครับ
นะครับก็คือรัฐบาลเนี่ยเขาให้เงินพิเศษนะครับสำหรับผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง
อืม ครับ
กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับก็เป็นวงเงินที่โอนเข้าบัตรประชาชนของท่าน
ครับ
ในเดือนธันวาคมนี้เนี่ยสามารถนำบัตรประชาชนไปใช้รูดซื้อของได้ที่ร้านธงฟ้า ที่ร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมถึงร้านค้าคนละครึ่งนะครับ
อืม
ใช้ได้ซื้อของคนละห้าร้อยบาท
ครับ
นะครับกลุ่มนี้คือใคร
มีใครนัก
กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มที่คนที่เคยได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเราชนะ เมื่อช่วงเดือนเมษาเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา
อืม ครับ
ซึ่งเป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนในโครงการเราชนะ ที่มีการได้รับเงินโอนเข้าบัตรประชาชน
อืม ครับ
ตอนนั้นเนี่ยได้คนละ เจ็ดพัน ถูกไหมฮะ
อือฮึ
เงินอันนั้นอ่ะมันหมดไปแล้ว
อืม
ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม แต่ว่าต่อมาเนี่ยรัฐบาลก็ยังให้เงินเติมเงินช่วยเหลือโอนเข้าในบัตรประชาชนอย่างต่อเนื่องทุกเดือน
อืม ครับ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมา
อืม
กรกฎาสองร้อยนะครับสิงหาสองร้อยกันยาสองร้อยตุลาสองร้อยพฤศจิกาให้ห้าร้อยและธันวาเนี่ยให้อีกห้าร้อย
อืม
ซึ่งท่านสามารถนำบัตรประชาชนของท่านไปใช้รูดซื้อของได้นะครับก็ฝากไว้หลายท่านอาจจะหลงลืมไปพอสิ้นเดือนเนี่ยเขาก็ตัดเงินไปเนี่ยก็เสียสิทธิ์
อืม ไปใช้ได้เลย อืม อื
กลุ่มนี้มีสองล้านกว่าคนนะฮะ
ม อันนี้คือไม่ ไม่ ไม่สามารถไป ไปทบรวมได้ใช่ไหมคุณต้น ก็คือใช้
ใช่ครับ
ใช้ได้เดือนต่อเดือน
ใช้เดือนต่อเดือนนะครับห้าร้อยบาทนี้เหมือนกันต้องใช้ภายในสามสิบเอ็ดธันวา
อืม
ถ้าเลยไปแล้วก็ถือว่าหมดก็ไปเริ่มนับหนึ่งใหม่
อืม อื
เพราะฉะนั้นถ้าไม่แน่ใจนะ
ม ครับ
เอาบัตรประชาชนไปที่ร้านธงฟ้าแถวบ้านหรือว่าร้านคนละครึ่ง
ไปเช็กดู
ให้เขาสแกนดูได้ว่าท่านได้รับสิทธิ์หรือเปล่าและมีเงินเหลือเท่าไหร่
อ๋อ
ก็
อืม
เงินเหลือก็ใช้ซื้อของได้เลยห้าร้อยบาทใช้ทีเดียวหมดเลยก็ได้หรือจะ
ครับ อืม ๆ ๆ
วันละห้าสิบบาทร้อยหนึ่งก็ได้แต่ต้องใช้ภายในเดือนธันวาคมนี้
ครับ ฉะนั้นก็ต้องฝากคนที่มีญาติพี่น้องนะครับที่เคย
ครับ
เอ่อ เป็นกลุ่มเปราะบางอย่างที่คุณต้นว่านะครับ
ครับ
ที่เคยได้เงินก้อน เจ็ดพัน นั้นไปอะนะฮะ
ที่เข้าบัตรประชาชนอ่ะ
อ่า ใช่ ไปบอกพี่น้องญาติพี่น้องหรือว่าคนรู้จักนะครับ
ครับ
เพื่อจะได้ไม่เสียสิทธิ์
อืม
นะครับ แล้วจะได้อย่างน้อย ห้าร้อย บาทนี่ก็สามารถซื้อของเข้าบ้านได้พอสมควรเลย
ครับผมอ่ากะปิน้ำปลาข้าวสารอาหารแห้งนะครับ
อืม นะ ใช่ อ่า ถัดไปครับ มาดูประเด็นเรื่องของการสนับสนุนงบวิจัย
ครับ
วัคซีนนะครับ
อืม
อ่า โดยมีการเดินหน้าในระยะ สาม หลังทดลองในคนเนี่ย ระยะที่สองเนี่ยประสิทธิภาพค่อนข้างสูงนะครับ สำหรับวัคซีนจุฬา
ครับ
โคสิบเก้า นะครับ
คืองี้ฮะคือเอ่อรัฐบาลเนี่ย
นะฮะ
ให้เงินสนับสนุนนะครับนักวิจัยคนไทยเนี่ยในการผลิตวัคซีนฝีมือคนไทยเนี่ยทั้งหมดสี่ชนิดนะครับก็เป็นเงินเห็นไหม
ใช่ สี่อย่างด้วยกัน ครับ
สี่พันแปดร้อย ล้านบาท
ครับผม
นะครับเพื่อให้นักวิจัยคนไทยเนี่ยไป แบ่งกันในการคิดค้นวัคซีนมีทั้งวัคซีนเชื้อตาย
อือฮึ เชื้อตายเชื้อแล้วก็
วัคซีนใบยา
อ่า
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยคือจุฬาโคฟนี่แหละนะครับแล้วก็มีวัคซีนที่มีความเหมาะสมกับคนไทย
ใช่ใช่ ใช่ อือฮึ
ทั้งหมดสี่รูปแบบซึ่งทั้งสี่ชนิดเนี่ยณตอนนี้เนี่ยก็มีความคืบหน้าในการทดลองได้ผลเป็นอย่างดีรวมถึงวัคซีนจุฬาโคฟซึ่งเป็นชนิด
ครับ อืม อือฮึ
เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่คุณอ๊อฟบอกด้วย
ครับ
ก็มีผลความคืบหน้าได้เป็นอย่างดี
อืม
ก็เริ่มเข้าสู่ระยะสองระยะสามในการทดลองแล้วนะครับซึ่งถ้าเป็นไปตามแผนที่รัฐบาลกำหนดไว้เนี่ย
ครับ ใช่
ในช่วงกลางปีหกห้าเนี่ย
จะเราจะได้ใช้ใช่ไหม
วัคซีนฝีมือคนไทยน่าจะเริ่มได้ใช้จริงก็ก็จะเข้ามาช่วย
อืม
แบ่งเบาภาระวัคซีนที่เราจะ
ครับ
สั่งจากต่างประเทศประชาชนก็จะมีทางเลือกในการฉีดวัคซีนมากขึ้น
อืม ครับ
และวัคซีนฝีมือคนไทยคุณภาพระดับโลก
อืม
ผ่านเกณฑ์มาตรฐานทุกอย่างวัคซีนเนี่ยคือต้องผ่านเกณฑ์มาตรฐานถึงจะนำมาฉีดได้เพราะฉะนั้นขอให้เชื่อมือนักวิจัยไทยโดยการสนับสนุนจากภาครัฐและภาคเอกชนด้วยนะครับก็
ใช่ ครับ อืม อืม
เดี๋ยวปีหกห้าก็น่าจะเลือกได้มากขึ้นปีนี้อาจจะตัวเลือกน้อย
ใช่ใช่ เพราะถ้าว่ากันจริงๆเนี่ยพอพูดถึงเรื่องงานวิจัยอ่ะคุณต้น
ครับ
ไทยของเราก็ไม่ใช่น้อยหน้าแล้วก็ใน
โอ้ระดับโลก
ปัจจุบันเนี่ยก็มีการสนับสนุนให้คนไทยเนี่ยเป็นนักวิจัยเนี่ย เอ่อที่ที่มีสถาบันโดยเฉพาะเลยนะอย่างในพื้นที่
ครับ
อี อี ซี เราก็มีนะที่กำเนิดวิทย์เนี่ย
ครับ อ่า
เอ่อทางวิสเทค
ที่ระยองครับ
วิสเทคนะอันนั้นก็บ่มเพาะนักวิจัยโดยเฉพาะเลย
อ่า ครับ
ซึ่งคาดว่าในอนาคตนะฮะประเทศไทยของเราเนี่ยนอกจากเรื่องวัคซีนแล้วเนี่ยอาจจะมีงานวิจัยใหม่ๆอะไรเกิดขึ้นโดยฝีมือคนไทยอีกเยอะเลย
ครับผม
อืม
อ่ะไปดูในเรื่องของโควิด
ครับ
สายพันธุ์ Omicron
<laughs>
ตอนนี้ก็
ครับ
ตั้งการ์ดกันเต็มที่นะครับก็มีข้อมูลนะครับในส่วนของอาการเบื้องต้นนะครับสำหรับโควิดสายพันธุ์
อ่า ครับ อือฮึ
Omicron เนี่ยนะครับเขาบอกว่าก็จะมีอาการปวดกล้ามเนื้อ
ครับ
นะครับอ่อนเพลียนะครับไม่สูญเสียการรับกลิ่นหรือว่าการรับรสนะครับ
อืม
อาการไม่รุนแรง
ครับ
อันนี้คืออาการเบื้องต้น
เบื้องต้น
นะครับก็คือเรามีข้อมูลแค่ประมาณนี้ก่อนเพราะว่าในประเทศไทยณวันนี้นะครับก็คือณวันที่สามธันวาคมนะครับตอนนี้ก็ยังไม่พบ
ครับ อืม
ผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้ในประเทศไทยนะครับแต่ว่าเราก็ตั้งการ์ดสูงอย่างเต็มที่นะครับซึ่งวัคซีนก็จะช่วยบรรเทาความรุนแรง
อืม ครับ ใช่ใช่
ในกรณีที่ติดเชื้อได้และแน่นอนวัคซีนที่ดีที่สุดนะครับก็คือสวมแมส
ครับ
หมั่นล้างมือให้สะอาด
ครับ
รักษาระยะห่างทางสังคมนี่คือวัคซีนที่ดีที่สุดในการป้องกันโควิดทุกสายพันธุ์
ใช่ ถูกต้อง
นะครับ
นะครับซึ่งในส่วนของภาคกลางของเราพื้นที่ที่อาจจะน่ากังวลหน่อยก็คือจันทบุรีนี่แหละนะครับ
อ๋อมี
หลายหลายคนกังวลเพราะว่า
มีพี่น้องชาวแอฟริกามา
เราอ่าใช่ถูกต้องแต่ล่าสุด
ครับแต่ส่วนใหญ่เขาเข้ามาเข้ามานานแล้ว
ใช่นี่ไงก็ล่าสุดทางในแพทย์สาธารณสุขก็บอกว่ามีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องในกลุ่มตรงนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงแล้วเขายังมีอสมที่เป็นชาวแอฟริกาใต้ด้วยนะ
ครับ อืม โอ้เป็นเป็นตัวแทนตัวแทนเออน่ารัก
ใช่ใช่ซึ่งเขาบอกว่า ซึ่งในเคสอย่างเงี้ยคือทำงานกันมาเป็นหลายปีแล้วตั้งแต่ซาอะไรนู่นเลยตั้งแต่รอบนั้นเลยนะครับ
อืม อืม อ่า
ก็เลยถือว่าเป็นการทำงานที่ใกล้ชิดแล้วก็การฉีดวัคซีนให้กับชาวแอฟริกาใต้ในใน
อืม
ในพื้นที่ของจันทบุรีของเราเนี่ยทางสาธารณสุขเราก็ให้บริการอย่างต่อเนื่องเขาก็มีการฉีดวัคซีนให้ด้วยก็ถือว่าเป็นการป้องกันไปในระดับหนึ่ง
อืม อืม เออผมว่าน่ารักดีนะมีมีพี่น้องชาวผิวสีร่วมเป็นอสมด้วยนะเออเป็นตัวแทน
เออ ก็ก็ ใช่ ใช่ก็ ก็ถือว่ายังไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ยังไม่มีปรากฏพบในในพื้นที่ของจันทบุรีถึงแม้ว่าจันทบุรีเนี่ยจะมีในเรื่องของชาวแอฟริกาใต้ที่มาซื้อขายพลอยอยู่ในพื้นที่ยืนยันตอนนี้นะว่าตอนนี้ยังยังไม่มี
ครับ อืม คือมาตรการในประเทศไทยเราก็คุมเข้มอย่างเต็มที่นะครับทั้งการฉีดวัคซีนการตรวจ
ครับ
อาร์ ที พี ซี อาร์ อย่างละเอียดก่อนที่จะเข้าประเทศไทยได้
อ่า ใช่
ครับ
นะครับวันนี้ครับก็หมดเวลาของรายการคนคุยข่าวสุดสัปดาห์แล้วนะครับพบกับเราสองคนได้ใหม่สัปดาห์หน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ